ให้ดู รีบเข้าเกม จังหวะนี้ โวกไปหนึ่งทีสับหมูป๊บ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 เรียบร้อย ไปแปลงร่าง จังหวะนี้สับป๊บป๊บป๊บหนีสวยงาม เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม อยู่กับผม Darkness อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเมจที่
อีกสิบวินาที
ครบเครื่องที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับนั่นก็คือ แม่สาวหางพลิ้วนั่นเองนะครับโอ้โหพลิ้วมาก แต่ในเกมมันไม่พลิ้วอะ ตรงนี้มันพลิ้วนะเอาละเข้าเกมเลยดีกว่าครับผมไป
ดีต้อนรับสู่ ROV
เอาละครับเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
เล่นหน้าเนี่ยมัน เป็นเมจที่เล่นง่ายนะ
ศัตรูไปด้วยกัน
แล้วก็โกงด้วยคือมันโป๊กแรงอ่ะเออ อ่าใครซื้อวอลพาร์ดก็จะมีท่าบินนะครับของซีซั่นไหนก็ไม่รู้ลืมแล้ว
ความอยากรู้คือน้ำแห่งความเยาว์วัย
<laughs> ชอบนะฮีโร่ที่มันมีท่าเดินอ่ะ รอโป๊กตัวที่เดินออกมาครับ ก็จะโดนต่อเลือดฟรีนะ ทำไมเขาเวลสองก่อนเลยวะ
ศัตรูหายไปแล้ว
อันนี้ผมไม่รู้นะผมมาเดินดูเฉยเพราะว่าเห็นมาหลอดเขาเดินขึ้นมาตรงนี้
อยู่กับปัจจุบันและซึมซับมันไว้ชั่วนิรันดร
นั่นไง ลุกใครว่าสกัด ไม่รอด โอเค โอ้ยหนืดหนืดหนืดเกินหนืดเกิน
พลังอำนาจเป็นเพียงการแสดงความรู้ออกมาอย่างเป็นรูปธรรม
ศัตรูหายไปแล้ว
โวกสองสยองขวัญ
นี่สำหรับเธอ
สวยงามรำแพ้ตรึงจังหวะนี้ทีมดีมากโอเคก็ผมรัดช็อตได้หนึ่งตัว เกมนี้ผมจะไม่ออกไปรองเท้าเจาะนะครับเพราะว่าดูครับฝั่งนู้นเขามีซีซีเยอะเหมือนกันนะ คือไอ้วีล่าเนี่ยตัวดีเลย
สำหรับเธอ
คือถ้าเราโดนตันเราสมมติเรามีอันตีเงี้ยเรากดหลบได้นะครับ
ทำไมต้องพยายามฝืนท้าทายสิ่งเหนือธรรมชาติ
ตอนนี้เราก็เดินโซนครับไม่มีอะไรนะ
ศัตรูหายไปแล้ว
เดินคู่มีหน้า โอ้ โอ้ last shot อ่าหลายคนที่เล่นลิเลียน่าใหม่ๆจะมีปัญหาเรื่องการใช้ skill ฟันนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ last shot ก็พอนะครับไม่ต้องใช้เข้านะครับ หรือใครที่ชำนาญการก็ใช้เข้าได้นะครับ
ความเยาว์วัย
ผมบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ชำนาญการผมก็ไม่ชำนาญการเหมือนกัน มีคนป่วนครับตอนนี้ ผมก็มาดูเหมือนกัน แน่ ผมรอแปลงร่างนะไม่ใช่อะไร ฟิกโยกไม่ต้องมั้ง โอเคครับผมเราแค่นี้พอนะเพราะว่าเลือดผมไม่มีละ โอเค ได้บูด้วยนะครับคุ้มจะจัด เลี่ยหน้ามันก็โกงอย่างนี้แหละครับนะ ใครที่เล่นมาก็รู้นะ คือตอนเลือกตัวเขามีปากเสียงกันนะแต่ผมไม่ได้อัดให้ดู รีบเข้าเกม อ้าว ว่าจะกดฟันไม่ทันซะแล้วอ่าตรงนี้ผมว่าน่าจะโดนดักนะครับเพราะว่าเราเดินมาบนนะเราโผล่แมป เพราะฉะนั้นวีล่าต้องเห็นเรา นั่นกูว่าแล้วไปล่างชั่ว ย่าตายปะอุ้ยเก็บเลือดเอ้ยเกือบตาย การอ่านเกมก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับผม บินไปเลย บินไปเลยบินไปเลย ตอนนี้ผมกลัววีล่าเว้ยไม่ได้กลัวอะไรเลย คือกลัวแปลงร่างไม่ทันแค่นั้นแหละ อย่างเขาเปิดตีแล้วครับจังหวะนี้เข้าไปฟัดหนึ่งสอง โอ้ยเชี่ยทำไมกูโดนติอ๋อไม่นะ อ๋อไม่นะ โลแท็กซ์ โลแท็กซ์
The iron defense line has disappeared. Send in the ballista.
เว้ยผมลืมหน้าจิ้งจอกมันจะน่าจะมีท่าเดินด้วยนะคือผมว่ามันน่าจะ perfect เลย
เป็นเพียงการแสดงความรู้ออก
แต่ไม่รู้จะทำท่าจิ้งจอกเดินยังไงดิ วิล่าเข้าไปยังวะไม่รู้ดิ น่าจะไปแล้วนะ นั่นมาแล้ว นี่สะบัด โบกสะบัดพัดมาไวๆ ดูข้างล่างดีกว่านะครับเราต้องปั๊ม carry นะ ไม่ปั๊มก็ได้จะไปปั๊ม offlane ก็ได้แต่ offlane เป็นลูกอะผมไม่ปั๊มแล้วกัน ปั๊มรับวิวดีกว่าผมว่าคุ้มดี โหนู่นเลยเหรอ อุ้ย หลบ หลบจุก อ่ะไม่ดู คนเคลียร์กลางให้นะครับฉะนั้นเราก็ ปั๊มล่างไปเลยนะครับ ยืนนิ่งกระโดนครับ อ๋อเขาทิ้งแล้ววะ ทิ้งก็ตีครับ เย่ ไม่ตีเลยพี่ไม่โซนทรงโซนหาแต่อะไรเลย ดูดิคนเยอะ เยอะจัด เดินรอแถวนี้เลยครับ ถ้าใบเข้ามาก็เสร็จ เราเป็นเมจระยะไกลครับเราก็โป๊กไปนะครับ ถ้าเป็นเมจระยะใกล้ก็อย่าเลยครับเมงก้าอะไรเงี้ยผมว่าโซนไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ โหมีหน้าเราใจกล้ามากเดินเปิดแบบขั้นสุดยอด โป๊กไปหนึ่งที ตอนนี้ จะเข้าไปฟันนะครับก็ไปฟันเราตายเองนะครับ ดังนั้นเราก็เปลี่ยนร่างครับแล้วก็เดินเล่นเออมีแค่นี้แหละหน้าที่เรา เหมือนแวนจะเล่นสายกายภาพนะครับแปลกแปลกตานะ ตีแวนเขาก็เล่นเวทกันนะ
พลังอำนาจเป็นเพียงการแสดงความรู้ออกมา
แต่แวนท็อปเซอร์เขาก็เล่นกายภาพเนาะ รอดปะ เฮ้ยรอดเฉย ใช่ปะ ผมรู้สึกว่าสกัดว่างมากเลยอะคือว่างแบบไม่ต้องทำอะไรอะ อ๋อผมจะออกตาเลือดไหม เรียมันออกตาเลือดไม่คุ้มนะแต่ออกมาก็ดีนะ มันแล้วแต่คนนะนะว่าเราจ่าย skill ไปมากแค่ไหน จะมาเดินดู Dark Slayer นะเพราะว่า เขาเพิ่งตายเมื่อกี้นะ Dark อาจจะมีสิทธิ์โดนเอานะครับ เป็นการเราให้แวนจัดการแวนครับเพราะว่าเลนบนเราก็เอาเอง
ฉันรักโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
มีอะไรนะ มาหลอดอยู่ในย่านั่นกูว่าแล้ว เฮ้ยกันไม่ได้เนี่ย เล่นไปนะ คิดว่าไม่โดนแล้วผมไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเอ้ากูโดนเฮ้ยเอ้ยเกือบเกือบดีนะระยะไกล อ๋อมีคนใจกล้าเข้าหาเดินเข้าไปครับ ตายปะนะไม่น่าตาย จับมาหลอดมา
ความอยาก
เอาเราไม่ติดโล่นี่เกี่ยวมาก็ได้นี่นะ
รู้แห่งความเยาว์วัย
เอาผมเมื่อกี้มาหลอดวาร์ปลืม ไม่ได้โปก โอ้ยท้องร้องหิวข้าว เขาล้อมลูกแล้วอะล้อมได้เหรอถามจริง ตายซะ
<laughs> ขอบคุณสำหรับข้อเสนอนะ
นี่โดนไปหนึ่งชุด ดาเมจคร่าวๆเอ้ย ผมลืมผมยังไอ้นี่อยู่ผมจะกดเต้นทำไม เปิดไปดิ อุ้ยเกือบ เออเล่นมาตั้งนานยังไม่บอกเลย วิธีการคอมโบนี่มันก็ไม่มีอะไรมากนะก็ มันอยู่ที่ว่าเราจะโยนสองหรือโยนหนึ่งก่อน
เพียงการแสดงความ
ถ้าโยนสองก่อนเราก็หนึ่งโดนแน่นอนครับแต่ถ้าโยนหนึ่งก่อนเนี่ยสองอาจจะเอาไว้เก็บไว้แบบ สตันพวกที่จะเข้ามาล้วงเรานะอย่าง ล้วงเนี่ย อ้าวทำไมปาดไม่โดนวะเมื่อกี้ผมยืนใกล้ๆเลยนี่หว่าทำไมมันปาดไม่โดนวะ อ่าเราก็เดินโซนไปครับมีคนเอาเราก็โซนครับแค่นั้นหน้าที่เรา เราเป็นเมียแล้วก็โซนครับมี stun มีซีซีนะผมครบทุกอย่าง มี skill ไอ้นี่อีกหายไปจาก map เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีคนมามีคนมา มีคนดักแน่เลยถ้าผมเดินตัดแม่น้ำไปโดน เฮ้ยเดินมาทางนี้ดิเพื่อน เออ โอเคครับเขาเดินขึ้นบูไปแล้วนะแสดงว่ามีใครอยู่แถวนี้ละ ก็
ความอยากรู้เป็น
มีนี่ไง
แห่งความยอมรับ
สับโรโรหายครับผมช่วยอะไรไม่ได้ยืนดูอย่างเดียว ผมยังไม่อยากเสียแปลงร่างนะแปลงร่างผมเอาเวลาช็อตก็พอ ผมว่าเราเป็น mage เราควรเน้น damage ระยะไกลมากกว่า
นี่สำหรับเธอ
ก็แล้วแต่คนนะ อยากแปลงร่างนักเหรอฮะอยาก warp นักเหรอโอ้โหมีหน้าชิวเลยมีหน้า ไปรับก่อนเผื่อตาย โอเคครับ เออผมระหว่างแนะนำนะครับคนที่มารับเนี่ยแนะนำขอให้มี skill stun นะครับคนที่แบบจะมารับเพื่อนอะไรเงี้ย
เป็นรูป
ไม่งั้นมันไม่ได้นะครับผม
นี่สำหรับเธอ
เดี๋ยวเราก็คอยช่วยเพื่อนไว้ครับ เพื่อนคนไหนจะโดนก็ช่วยครับ โดนแบบนี้ก็ช่วยไม่ได้นะครับผม ใครอยู่ตรงนั้นวะ
สวยอันตราย
โอ้โหไม่ทันกวนตีอะ ใบหมดแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยหยัน หยันเข้าใจกล้าหน้าด้านมากป่าสองจังหวะนี้ตันไม่โดนสวยงาม ไปครับเราก็เดินสวยๆครับสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ จังหวะนี้ โวกไปหนึ่งทีสับหมูป๊บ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 เรียบร้อย เห็นไหมครับลิเลียน่าไม่ได้เล่นยากอะไรนะครับโอ้โหแต่คีปมึงเดินเข้าไปเถอะนะขอร้องละ โอเค โอ้สิบนาทีจะจบเกมแล้วเหรอเนี่ยไม่นะโอ้โหแล้วก็โดนตันเต็มจังหวะนี้แปลงร่างโลบ อย่างสุดแล้วก็เดินหนีครับ
ขอบัฟนะ ขอบคุณ
ไม่รู้สึกลิเลียน่า skin นี้จะมีเสียงภาคไทยเลยนะครับ เสียงภาคอะไรนะสวยอัมพวาปะวะถ้าผมได้ยินไม่ผิดนะ อืมนิ้วก็โดนไปเลยครับเป็นไงเหยื่อผมโคตรน่าอร่อยสกัดที่เลือดโคตรเยอะ จะมาเอาอะไรกับเมดคอมโบเดียวตาย เนี่ยเดินเข้ายากงี้ต้องระวังนะครับ ต้องให้ใครสักคนเดินไปนะถ้าเราแบบ ถ้าคิดว่าเราเป็นตัวสำคัญนะนะ นี่ครับหน้าที่เราเพื่อนเอาอยู่เราก็โซนครับเอาไหม ดูเคลียร์ creep ครับต้องไม่คิดว่าเรายังเคลียร์ creep อยู่
Slayer
เดินกันไว้ครับ เดินให้เดินไปนะครับ
Dark Slayer has been summoned.
พี่เล่น mage ก็ไม่ยากนะครับมันเอ้ยโอ้โห mage นี่ผมว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากนะถ้า mage เดินเกมไม่ได้ก็คือแพ้นะครับ แต่มันอยู่ที่ว่าเราเป็น mage เดินเกมหรือเปล่านะถ้าเป็น mage ตั้งรับก็อีกเรื่องหนึ่ง ยานเข้าไปลำโชบชับหายไปสองตัว ไปแปลงร่าง อย่างวันนี้สับปุ๊บปุ๊บปุ๊บหนีสวยงาม กด skill บูมเฮ้ย เอาหย่อพี่เกอโยกตายบ๊ายบาย อ้าวเหลือคนเดียวแล้วนี่หว่า มันอย่างนี้จบเกมได้นะครับเนี่ยไปครับบินไปเลยครับเลือดแค่นี้ก็เอาครับผม ลาวิวนี่ให้วิน่าไฟก็ไหวนะครับเฮ้ยไหวโอ้เสียงหลงสองรอบ เฮียอะไรกูเนี่ย โอ้โหจบแบบ easy easy เลยครับผม เดี๋ยวเราไปดู สกอร์เกมนี้กันก่อนดีกว่านะครับผม ไป ก็คะแนนอันดับหนึ่งตามระเบียบนะครับผมแน่นอนครับลิเลียน่า mage ที่โกงที่สุดในปัตตภีนะครับผม ทำ damage ไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรับ damage ไปเก้าเปอร์ โหนี่ผมโป๊กอย่างเดียวเหรอนี่ เอาละครับสำหรับสกอร์เกมนี้ก็อยู่ที่ค่าแปดตายศูนย์ assist สิบนะครับผม ไอเทมกับ rune แล้วก็พลังแฝงผมจะแปะไว้ให้ต้นคลิปแล้วกันนะครับ ครับก็อย่าลืมนะผมช่วยกันกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับถ้าใจดีอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ แหวนกายภาพนี่หายากนะ แต่ลูก offlane นี่หายากกว่าผมบอกตรง